สวัสดี เอฟ ซี ฟีฟ่าราชาล้มโต๊ะยินดีต้อนรับครับ สวัสดีกันในวันพุธที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ฟีฟ่าก็กลับมาประจำการพร้อมบริการเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้ฟีฟ่ามากับฟุตบอล ห้า คู่เด็ดเช่นเคย มีคู่ไหนเรามาดูกันครับ เรอัลมาดริดพบกับเชลซี เอซีมิลานพบกับนาโปลี นาซิอองนานพบกับบราก้า โตเกียวเวอร์ดี้พบกับเบลบิดอากิตะ และคู่วีวาเรนนากาซากิพบกับเวนฟอเรสโกฟุสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ สนใจดูแนวทางดีๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปเนี่ย ก็แอดมารับกันได้ครับที่ ไลน์ แอด แอท เอฟ ไอ สองสอง อย่าลืมนะครับ มีแอดอยู่ข้างหน้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ได้เลย หรือไปกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แอดเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางกันครับ และอย่าลืมบริการดีๆจากทางสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ มูนูฟ่า ดอท คอม ลองใช้บริการกันได้เลยสำหรับ ห้า คู่วันนี้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบก่อนรองชนะเลิศในเลกแรก เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมเชลซี เรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งสองทีมเคยพบกันดีกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ หก เกมเนี่ยก็เป็นทางเรอัลมาดริดครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ สาม นัด ส่วนเชลซีเนี่ยเอาชนะไปได้ สอง นัด อีก หนึ่ง นัดพวกเขาเสมอกัน ล่าสุดที่พบกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไป สาม ประตูต่อหนึ่งก็ดูจากสถิติที่เหลือนะครับไม่ใช่งานง่ายสำหรับฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับที่จะบุกมาเอาชัยชนะในบ้านเรอัลมาดริดส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ หก เกมครับเป็นทางทีมต่อเนี่ยชนะเรทราคาไป สาม เกม และแพ้เรทราคาไป สาม เกม เรามาดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเรอัลมาดริดห้า นัดล่าสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด และแพ้ไป สอง นัด ในเกมลีกล่าสุดครับเรอัลมาดริดเปิดบ้านแพ้กับเบียริลไป สามสอง ส่วนสถิติที่เรอัลมาดริดเล่นเป็นเกมเหย้าเนี่ยขึ้นมาอีก สอง นัดก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับมีเปิดบ้านถล่มบายาโดลิดไป หกศูนย์ อีกนัดเนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่งศูนย์ เรทราคาขึ้นมาอยู่ ห้า เกมครับเจ้าบ้านชนะเรทราคาไป สาม เกม และแพ้เรทราคาไป สอง เกม ถือว่าสถิติการทำเงินช่วงนี้ของเรอัลมาดริดเนี่ยก็ยังไปได้ดีอยู่ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทีมเยือนครับเชลซี ห้า นัดล่าสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียง หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัด และแพ้ไป สอง นัด ล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้ในบ้านวูฟแฮมตันมา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนสถิติที่เชลซีเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยขึ้นมาอีก หนึ่ง นัด ก็บุกไปชนะในบ้านเลสเตอร์มา สามหนึ่ง เรทราคาขึ้นมาอยู่ ห้า เกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไปเพียง หนึ่ง เกม และแพ้เรทราคาไป สี่ เกม ถือว่าสถิติการเงินช่วงนี้ของเชลซีเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับเรามาดูความพร้อมของ สอง ทีมดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเรอัลมาดริดมีตัวเจ็บแค่ หนึ่ง ตัวครับ คือเฟลองมองดี้ครับ ที่เหลือเนี่ยถือว่า full team นะครับสำหรับเจ้าบ้าน เพราะทุกคนพร้อมลงเล่นหมด ส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยเชลซีมีตัวเจ็บไป สอง ตัวครับอามันโดโบรยาเนี่ยก็ยังต้องรักษาการบาดเจ็บกันต่อไปครับ ส่วนเซซ่าอัสปูเกต้าเนี่ยก็ยังต้องรักษาการบาดเจ็บจากบริเวณศีรษะกันต่อไปครับทางด้านเอ็นโกโลกองเต้ เตียโกซิงวา และเมสันเมาส์นะครับ ก็ต้องรอเช็คความฟิตของทั้ง สาม ตัวอีกทีครับ ทั้ง สามผู้เล่นนี้ก็กลับมาลงซ้อมได้แล้ว แต่ยังต้องรอเช็คกันอีกทีครับ เรามาดู line up ของสองทีมก่อนที่พวกเขาจะพบกันในคืนนี้ดีกว่าครับทั้งสองทีมเนี่ยมาในแผน สี่ สาม สาม ครับไม่มีใครยอมใครเลยครับเรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าครับสามแนวรุกที่คาร์โล อันเชล็อตติเลือกใช้เนี่ยมีวินิซิอุส จูเนียร์ คาริมเบนเซม่าและเฟเดริโก บัลเบเด้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับสามแนวรุกที่แฟรงค์แลมพาร์ดเลือกใช้เนี่ยมีราฮิมสเตอร์ลิงไคฮาวเวิร์ดและเจาฟิลิกนี่เป็นเกมแรกของแฟรงค์แลมพาร์ดที่มาคุมชุดนี้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับสำหรับแฟนบอลเชลซีเรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยฟีฟ่าไปทางนักเตะชาวอุรุกวัยอย่าง เฟเดริโก บัลเบเด้ครับเจ้าตัวเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วเจ็ดนัดยิงไปแล้วสองลูกและทำไปสองแอสซิสต์ส่วนดาวเด่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยฟีฟ่าไปทางนักเตะชาวอังกฤษอย่างราฮิมสเตอร์ลิงครับเจ้าตัวก็ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วเจ็ดนัดเนี่ยยิงไปแล้วสามลูกและทำไปหนึ่งแอสซิสต์เรามาดูที่อัตราต่อรองของคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยต่ออยู่ครึ่งควบลูกส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับดูจากสถิติที่พบกันเนี่ยเรอัลมาดริดเล่นในบ้านแล้วเชลซีบุกมาเนี่ยถือว่าเรอัลมาดริดทำได้ดีกว่าครับและแฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะโดนรับน้องในนัดนี้ก็ได้นะครับดังนั้นแมตช์นี้เนี่ยฟีฟ่าขอมองไปทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเก็บแต้มกินเต็ม คู่ต่อมาครับเรายังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศในเลกแรกนะครับเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมนาโปลีเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งสองทีมเคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สิบเกมเนี่ยก็เป็นคู่ที่ดูจะสูสีอยู่นะครับทางฝั่งเอซีมิลานเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดส่วนทางฝั่งนาโปลีครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดอีกสามนัดก็เสมอกันทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนร่วมลีกกันนะครับล่าสุดที่พวกเขาพบกันในเกมลีกเนี่ยนาโปลีก็เปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานไป สี่ศูนย์ ครับเรทราคาขึ้นมาอยู่สิบเกมเนี่ยเป็นทางทีมต่อครับที่แพ้เรทราคาไปทั้งสิบเกมเลยเรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเอซีมิลานห้านัดล่าสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอสามนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดในเกมลีกล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับเอมโปลีไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนสถิติที่เอซีมิลานเล่นเป็นเกมเหย้าขึ้นมาอีกหนึ่งเกมครับก็เปิดบ้านเอาเสมอกับซาแลนิตาน่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับเจ้าบ้านชนะเรทราคาไปสองเกมและแพ้เรทราคาไปสามเกมถือว่าสถิติการแข่งขันช่วงนี้ของเอซีมิลานเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนครับห้านัดล่าสุดของนาโปลีเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดและแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดครับล่าสุดในเกมลีกเนี่ยนาโปลีก็บุกไปชนะในบ้านเลเซ่มา สองหนึ่ง ครับส่วนสถิติที่นาโปลีเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยขึ้นมาอยู่อีกหนึ่งนัดก็บุกไปถล่มในบ้านโตริโนมาสี่ประตูต่อศูนย์เรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไปสี่เกมและแพ้เรทราคาไปเพียงหนึ่งเกมถือว่าสถิติการแข่งขันช่วงนี้ของนาโปลีเนี่ยไปได้สวยสุดๆเรามาดูความพร้อมของสองทีมดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขามีตัวเจ็บไปสองตัวครับปีแอร์กาลูลูและซลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยก็ยังต้องพักเนื่องจากอาการบาดเจ็บกันต่อไปครับส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนครับพวกเขามีตัวเจ็บไปหนึ่งตัวครับโอ้โหเป็นดาวเด่นนะครับวิกตอร์ออชิมเฮนครับก็ยังต้องรักษาการบาดเจ็บกันต่อไป เรามาดูแผนการเล่นของสองทีมก่อนที่พวกเขาจะพบกันในคืนนี้ดีกว่าครับลูกทีมของสเตฟานโน ปิโอรีเนี่ยมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับใช้หน้าเป้าตัวเดียวคือชีรูโดยมีเบนาเซอร์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมเกมในแดนกลางส่วนลูกทีมของลูเซียโน สปาเลตติครับมาในแผน สี่ สาม สาม แนวรุกที่เขาเลือกใช้สามตัวเนี่ยมีเออร์วิงโลซาโนครับจาโคโม ลาสปาโดลีและควิชชาคาวาลัสเคเลีย เรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยฟีฟ่าไปทางนักเตะชาวฝรั่งเศสอย่างโอลิเวชีลูครับเจ้าตัวลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วแปดนัดยิงไปแล้วสี่ลูกและทำไปถึงสองแอสซิสต์ส่วนดาวเด่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนครับฟีฟ่าไปทางนักเตะชาวอิตาลีอย่างจาโคโม ลาสปาโดลีก็เจ้าตัวลงเล่นในยูฟ่าเนี่ยไปแล้วสามนัดยิงไปแล้วสี่ลูกและทำไปสองแอสซิสต์เรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างนาโปลีเนี่ยต่ออยู่เสมอครับส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง สำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับดูจากสถิติที่พบกันเนี่ยดูจะสูสีครับแต่ดูจากอัตราต่อรองและฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดแล้วเนี่ยต้องยกให้ไปทางนาโปลีครับดังนั้นนัดนี้เนี่ยฟีฟ่าขอให้ไปทางทีมเยือนอย่างนาโปลีเก็บแต้มกินเต็ม คู่ต่อมาครับเรามาอยู่กันที่โปรตุเกสครับคู่นาซิอองนานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมบราก้าเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งสองทีมเคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สิบเกมเนี่ยต้องบอกเป็นคู่ที่แพ้ทางกันสุดๆครับเพราะบราก้าเนี่ยเอาชนะไปได้ถึงเก้านัดอีกหนึ่งนัดพวกเขาเสมอกันล่าสุดพบกันในเกมลีกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนาซิอองนานก็เปิดบ้านแพ้กับบราก้าไปสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่สิบเกมเนี่ยเป็นทางทีมต่อชนะเรทราคาไปเจ็ดเกมและแพ้เรทราคาไปเพียงสามเกมเรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดล่าสุดของนาซิอองนานเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสามนัดในเกมลีกล่าสุดนาซิอองนานก็เปิดบ้านแพ้กับโอลิเวียเลเซนไป สามศูนย์ ครับส่วนสถิติที่นาซิอองนานเล่นเป็นเกมเหย้าเนี่ยขึ้นมาอยู่อีกสองนัดก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับมีชนะไปหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมเนี่ยเจ้าบ้านชนะเรทราคาไปสองเกมและแพ้เรทราคาไปสามเกม ถือว่าสถิติการเดินช่วงนี้ของนาซิอองนานครับก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างบราก้าครับห้านัดล่าสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดและเสมอไปเพียงหนึ่งนัดถือว่ายังไม่แพ้กันเลยนะครับในเกมลีกล่าสุดเมื่อต้นเดือนเนี่ยบราก้าก็เปิดบ้านถล่มเอสโตริลไปสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนสถิติที่บราก้าเล่นเป็นทีมเยือนครับขึ้นมาอยู่สองนัดทำได้ดีเลยครับไปชนะในบ้านชาเวสมา สองหนึ่ง อีกนัดเนี่ยไปชนะในบ้านวิเซล่ามา สี่ศูนย์ ครับเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไปสี่เกมและเสมอเรทราคาไปหนึ่งเกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของบราก้าเนี่ยไปได้สวยพุ่งแรงสุดๆเรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้กันดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยฟีฟ่าไปทางนักเตะชาวโปรตุเกสอย่างคาร์ลอสดาเนียลครับเจ้าตัวลงเล่นในฟุตบอลถ้วยไปแล้วสองนัดยิงไปแล้วหนึ่งลูกส่วนดาวเด่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยฟีฟ่าไปทางนักเตะชาวสเปนอย่างอาเบลลุยก็เจ้าตัวเล่นในฟุตบอลโปรตุเกสครับไปแล้วสองนัดยิงไปแล้วสองลูกเรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดไม่ได้ทีมเยือนอย่างบราก้าเนี่ยต่ออยู่หนึ่งลูกส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งควบสาม สำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับดูจากสถิติที่พบกันเนี่ยแพ้ทางกันสุดๆขนาดนี้เนี่ยยังไงฟีฟ่าต้องขอมองไปทางทีมเยือนอย่างบราก้าครับเก็บแต้มกินเต็ม คู่ต่อมาครับเรามากันที่เอเชียกันบ้างครับเจลีกดิวิชั่นสองคู่โตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมเบลบริดอาคิตะ คู่นี้ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมหัวตารางนะครับเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของสองทีมดีกว่า เจ้าบ้านครับปัจจุบันอยู่อันดับสามของตารางลงเล่นไปหมดแปดนัดชนะห้านัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดทำไปได้หมดสิบสามประตูเสียสามประตูปัจจุบันมีอยู่สิบหกคะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันเขาอยู่อันดับที่สี่ของตารางลงเล่นไปหมดแปดนัดชนะสี่นัดเสมอสามนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดทำไปได้หมดห้าประตูเสียสองประตูปัจจุบันมีอยู่สิบห้าคะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งสองทีมเคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่ห้าเกมเนี่ยไปทางโตเกียวเวอร์ดี้ครับที่เอาชนะไปได้ถึงสามนัดส่วนเบลบิดอากิตะเนี่ยเอาชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดอีกหนึ่งนัดพวกเขาเสมอกันล่าสุดที่พบกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโตเกียวเวอร์ดี้เปิดบ้านแพ้กับเบลบิดอากิตะไป สองศูนย์ ครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมเนี่ยเป็นทางทีมต่อครับชนะเรทราคาไปสองเกมและแพ้เรทราคาไปสามเกม เรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดล่าสุดของโตเกียวเวอร์ดี้พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดและแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดครับเรามาดูสถิติที่โตเกียวเวอร์ดี้เล่นเป็นเกมเหย้าดีกว่าขึ้นมาอยู่สองนัดถือว่าสอบผ่านเลยนะครับมีเปิดบ้านเอาชนะโอมิยะอาดิยาไป หนึ่งศูนย์ อีกนัดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโลอัสโซคุมาโมโตะไป สามศูนย์ ครับเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมเนี่ยเจ้าบ้านชนะเรทราคาไปสี่เกมและแพ้เรทราคาไปเพียงหนึ่งเกมถือว่าสถิติการแข่งขันช่วงนี้ของโตเกียวเวอร์ดี้ก็ไปได้สวยสุดๆเรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนกันบ้างครับห้านัดล่าสุดของเบลบิดอาคิตะเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงสองนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเรามาดูสถิติที่อาคิตะเล่นเป็นเกมเยือนดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สองนัดก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับมีชนะไปหนึ่งและเสมอไปหนึ่งเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไปสองเกมเสมอเรทราคาสองเกมและแพ้เรทราคาไปหนึ่งเกมถือว่าสถิติการแข่งขันช่วงนี้ของเบลบิดอาคิตะเนี่ยก็ยังดูทรงๆอยู่ เรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดไม่เจ้าบ้านอย่างโตเกียวเวอร์ดี้ต่ออยู่ครึ่งลูกส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่สองลูกสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับดูจากสถิติที่พบกันและฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างโตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยทำได้ดีมากๆเมื่อเล่นในบ้านตัวเองดังนั้นแมตช์นี้ครับฟีฟ่าขอมองทางเจ้าบ้านอย่างโตเกียวเวอร์ดี้เก็บแต้มกินเต็มครับ คู่ต่อมาครับวีวาเรนนากาซากิเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมเวนฟอเรสโกฟุ เรามาดูตารางอันดับคะแนนปัจจุบันของสองทีมดีกว่าครับทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่สิบสองของตารางลงเล่นไปหมดแปดนัดชนะสามนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปสามนัดทำไปได้หมดเจ็ดประตูเสียเจ็ดประตูปัจจุบันมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่หกของตารางลงเล่นไปหมดแปดนัดชนะสี่นัดเสมอสองนัดและแพ้ไปสองนัดทำไปได้หมดสิบสองประตูเสียสิบเอ็ดประตูปัจจุบันมีอยู่สิบสี่คะแนน เรามาดูสถิติล่าสุดทั้งสองทีมเคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่เก้าเกมเนี่ยก็เป็นคู่ที่สูสีกันสุดๆครับเพราะแต่ละทีมเนี่ยได้รับชัยชนะไปฝั่งละสี่นัดส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยพวกเขาเสมอกันล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันเมื่อปีที่แล้วครับเวนฟอเรสโกฟูเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับวีวาเลนนากาซากิไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เรทราคาขึ้นมาอยู่เก้าเกมครับเป็นทีมต่อเนี่ยชนะเรทราคาไปสี่เกมและแพ้เรทราคาไปห้าเกม เรามาดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยห้านัดล่าสุดของวีวาเลนนากาซากิเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัด เรามาดูสถิติที่วีวาเลนนากาซากิเล่นเป็นทีมเหย้าดีกว่าครับขึ้นมาอยู่หนึ่งเกมก็เอาชนะไปเลยครับ เรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมเนี่ยเจ้าบ้านชนะเรทราคาไปสามเกมและแพ้เรทราคาไปสองเกมถือว่าสถิติการเงินช่วงนี้ของวีวาเลนนากาซากิก็ยังทำได้ดีอยู่ครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทีมเยือนเนี่ยห้านัดล่าสุดของเวนฟอเรสโกฟูเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดและแพ้ไปเพียงหนึ่งนัดเราดูที่สถิติที่เวนฟอเรสเล่นเป็นเกมเยือนดีกว่าครับขึ้นมาอยู่สองนัดก็เอาชนะไปทั้งสองนัดเลยถือว่าทำได้ดีมากๆเรทราคาขึ้นมาอยู่ห้าเกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไปสี่เกมและแพ้เรทราคาไปหนึ่งเกมถือว่าสถิติการทำเงินช่วงนี้ของเวนฟอเรสโกฟูเนี่ยก็ไปได้ดีสุดๆครับ เรามาดูที่อัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเวนฟอเรสโกฟูเนี่ยต่ออยู่เสมอครับส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นล่าสุดของแต่ละทีมและดูจากอัตราต่อรองแล้วเนี่ยอาจจะยิงกันไม่เยอะนะครับแต่มีผลแพ้เสมอแน่นอนยังไงแมตช์นี้เนี่ยฟีฟ่าเขามองไปทางทีมเยือนอย่างเวนฟอเรสโกฟูครับเก็บแต้มกินเต็ม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ฟีฟ่าวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยมีคู่ไหนอะไรยังไงบ้างเรามาดูสรุปกันอีกครับคู่เรอัลมาดริดพบกับเชลซีครับฟีฟ่าไปทางเรอัลมาดริดนะครับต้องบอกสถิติที่พบกันเนี่ยไม่ง่ายนะสำหรับเชลซีที่จะบุกมาในบ้านเรอัลมาดริดส่วนคู่เอซีมิลานพบกับนาโปลีเนี่ยฟีฟ่าไปทางนาโปลีครับต้องบอกว่าสถิติเกมเยือนของนาโปลีช่วงนี้เนี่ยทำได้ดีสุดๆคู่นาซิอองนานพบกับบราก้าครับฟีฟ่าไปทางบราก้าเพราะดูจากสถิติที่ทั้งคู่พบกันเนี่ยแพ้ทางกันสุดๆยังไงต้องให้ไปทางบราก้าคู่โตเกียวเวอร์ดี้พบกับเบลบิดอากิตะครับฟีฟ่าไปทางโตเกียวเวอร์ดี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นช่วงนี้ของเจ้าบ้านเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองทำได้ดีสุดๆและคู่วีวาเลนนากาซากิพบกับเวนฟอเรสโกฟูเนี่ยยังไงฟีฟ่าต้องไปทางเวนฟอเรสโกฟูครับเพราะช่วงนี้เวนฟอเรสโกฟูเล่นเกมเยือนดีมากๆครับฝันร้ายของเจ้าบ้านเลย และสำหรับคู่ไหนที่น่าทำกำไรสำหรับนักลงทุนนะครับหรือควรไปราคาดีเนี่ยฟีฟ่าจะอัปเดตให้ทีในไลน์ก่อนที่บอลจะเตะครับแอดมารับกันได้เลยที่ ไลน์ แอด แอท เอฟ ไอ สองสอง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับหรือไปกดลิงก์ที่ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยอย่าลืมนะครับมีแอดหน้า เอฟ ไอ สองสอง ด้วยแอดมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับย้ำอีกครั้งครับทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแอดมาคุยกันได้ครับก่อนจะจากกันเนี่ยยังไงฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ช่องฟีฟ่าราชาล้มโต๊ะกันด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ